เอาละครับกลับสวัสดีทุกคนนะครับ ถ้าใครขึ้นแบบนี้นะครับผมเราไม่ได้โดนแบนนะฮะ Arceus มันอัปเดตนะครับผมก็เรารอตัว สองจุดห้า นะฮะตอนนี้ ซึ่งเขาปิดการใช้งาน สองจุดสี่ นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะฮะ ตอนนี้คือรอ สองจุดห้า อย่างเดียวเลย เขาบอกมาว่าเป็นวันพรุ่งนี้นะครับผมเราก็ไม่รู้เวลานะฮะว่ากี่โมงนะครับ พรุ่งนี้เราอาจจะได้เล่นเวอร์ชัน สองจุดห้า นะฮะทุกคน ปกติเขาจะแจกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะฮะ คือว่าเขาเลื่อนนะครับผมใช่ เขาเลื่อนนะทุกคน เขาบอกว่า Discord ครบ ห้าสิบ บูธเขาจะแจก แล้วก็ Discord ครบ หนึ่งแสน คนเขาจะแจก ซึ่งมันก็ครบไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ในที่สุดเขาก็เลื่อนนะครับผม โอเคเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้เรารอต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพร้อมกับสคริปต์ซาซ่าครับนะฮะ ซึ่งเราได้ลองแล้วนะครับผม ปรากฏว่ามันฟาร์มไวมากๆเลยอ่ะทุกคน โอเคฮะ เดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับผมว่าซาซ่ามันจะฟาร์มไวจริงหรือเปล่า รอรอรอเฮ้ยโคตรลุ้นเลยฮะทุกคน โคตรลุ้นเลยครับผมว่าเวอร์ชัน สองจุดห้า นี้ Arceus อาจจะรองรับฟาร์มไวนะครับผม โอ้โห ตามจริงมันรองรับอยู่แล้วใช่ไหม คือถ้าเป็น สองจุดสาม น่ะมันรองรับอยู่แล้วนะครับผม สองจุดสี่ ไม่รองรับ คือเป็นอะไร แต่ว่า สองจุดสาม นี้บางคนเขาไม่รวมมอนไง แต่ว่ามันตีไว ส่วน สองจุดสี่ นี้มันตีตีช้า แต่ว่ารวมมอน เออ แปลกดีนะ สองจุดห้า นี้อยากให้รวมทั้งสองอันเข้ากันใช่ไหมล่ะเฮ้ย ถ้ารวมได้ก็แจ๋วเลย โอเคฮะ ก็เดี๋ยวเราทดสอบ auto farm หน่อยนะ ไม่ได้ใช้ซาซ่าครับมานานมากพอละ ก็เลือกอาวุธไปอิเล็กโทร แล้วก็ทำการกด auto farm level อืม เป็นการ warp นะทุกคนนะ นี่ไงทุกคนเห็นหรือเปล่า ว้าวทุกคน โอ้ ฟาร์มไวมากๆเลย ซาซ่าฮับนะเนี่ย โอ้โห ฟาร์มไวเหมือนกันนะเนี่ย ซาซ่า น่าจะประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลย ส่วนโฮโฮฮับนะครับผมก็รู้สึกว่าจะเทียบซาซ่าไม่ได้เลยนะผม เพราะว่าโฮโฮมันเป็นของโทรศัพท์ใช่ไหม เราลองเอาโฮโฮฮับมา run ในคอมแล้วปรากฏว่ามันก็ฟาร์มไวอยู่นะครับผม แต่ว่ามันไม่รัวเท่าซาซ่าฮับตัวนี้นะฮะ ก็คือมันเป็นของโทรศัพท์อะมันก็ อืม มันก็ยังไงไม่รู้อะนะ ก็ประมาณนั่นแหละนะ นี่นะฮะ ซาซ่าฮับฟาร์มไวมากๆเลย นี่ไงฟาร์มไวเกิน ฟาร์มไวน่าจะเท่าไนท์ฮับนะฮะ ไนท์ฮับที่มันมี key อ่ะอือฮะ มาได้เลย แต่ว่าซาซ่าฮับเราไม่มี key ไง โคตรสบายใจเลยอ่ะ นี่ดอกนี้ก็รอมอนเกิดนะฮะ อ่า เราลืมอัพ stat แล้วเนี่ย เอาเป็น melee แล้วกันนะ ครับ โอเค ตอนนี้ เอฟ ซี เรามาหนึ่งคนนะครับ โอ้ ดูดิสิเวลเราขึ้นอีกแล้วอ่ะ โอ้โห alert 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 หนึ่งสี่หนึ่งสาม เอฟ ซี เรา เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเขามา ใช่ไหม นั่นคือนายใช่ไหม ว้าว เฮ้ย เรารู้สึกว่าทำไมนายเหมือนโปรเลย ทำไมนายแบบฟาร์มรัวๆ หรือว่าเป็น skill ของ Dark Blade ใช่ไหม ว้าวทุกคนดูนี่สิ โหลอยตัวขึ้นสูงมากเลย แล้วเรามั่นใจได้ว่าใช้สคริปต์นี้เราจะไม่มีวันตาย นอกจากเราจะโดนหวด ใช่หรือเปล่า เราโดนมอนหรือว่าโดนหวดเมื่อกี้ เอาละฮะก็ประมาณนี้นะครับ ว้าวทุกคนดูนี่สิ ฟาร์มไปฟาร์มมา ตกใต้ดินเฉยอ่ะ โอเค น่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เมื่อกี้มันเหมือน คนมันทำให้เราบั๊กหรือเปล่าวะ ปกติมันก็ฟาร์มได้ดีอยู่นี่ทุกคนเห็นหรือเปล่า เฮ้ย ซาซ่าไม่เอานานาย โอเค คือเราต้องทำยังไงเหรอ อ่า เดี๋ยวเราลองรันสคริปต์ใหม่ดูนะ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เอ้ย งงมากเลย โอเคฮะ ตอนแรกก็ฟาร์มดีอยู่นะ มันมีคนมาไอ้ที่มันถือโยรุมาเมื่อกี้นะครับผม มันมาแย่งเราฟาร์ม แล้วเราก็ตกดินเลย คืออะไร โอเค เอาใหม่ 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 ฟรึบ เราต้องฟาร์มไปสิ ว้าว ทุกคน ใช้ได้ โอเค วิธีการแก้ปัญหานะครับผมก็คือให้เรารันสคริปต์ซ้ำนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลย ก็จะหายบั๊กแล้ว โคตรเท่อะฮะ ประมาณนี้เลย เอฟ ซี เรามีแค่ alert โอ้โห ไม่มีใครละ รู้สึกว่าเราไม่ได้ stream มานาน รู้สึกว่า เอฟ ซี เราจะหายไปมากเลยนะ เอฟ ซี ในเกม เอาละฮะ ก็อีกแล้วนะครับทุกคน แตกบ่อยมากเลยอ่ะ โอเคฮะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะ ถ้าอัปเดต สองจุดห้า เมื่อไหร่ เอาซาซ่าไปเล่นด้วยนะ อย่าลืมเอาไปทดสอบล่ะ น่าจะฟาร์มเร็วอยู่แหละ นี่ไงทุกคน โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปจริงๆแล้วนะ